เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Day วันที่ตัวเกมเปิดให้บริการหลายๆ คนในช่วงนี้ก็กำลังรีหาตัวละครในช่วงเริ่มต้นกันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลังจากที่เราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะจัดลำดับการอัพดาวปั้นตัวละครยังไง ซึ่งใน part นี้ครับจะเป็นการไกด์ผู้เล่นมือใหม่ part ที่ หนึ่ง ในช่วงต้นเกม ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับ หลายๆคน request คำถามมาหาผมเยอะมากๆ ว่าตัวละครในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราควรโฟกัสหาตัวละครอะไรกันดี ตัวเกมรีกาชาค่อนข้างง่าย แต่การสุ่มเนี่ยเราจะสุ่มได้แค่ตู้ละ สิบ roll เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ถาวรหรือว่าตู้ pick up นั่นเอง บางคนอยากจะรู้ว่าเอ้ยพี่เราควรโฟกัสหาในส่วนของบิสกิตไปเลยไหมหรือว่าเราควรจะไปหาในส่วนของแทโอดีซึ่งในส่วนนี้ครับในมุมมองของผมนะครับเพื่อนในกรณีที่คุณสุ่มตู้ถาวรแล้วก็ได้บิสกิตแล้วก็สุ่ม pick up แล้วก็หลุดแทโอนะครับหรือว่าไม่ได้สามารถเล่น ไอ ดี ที่มีบิสกิตไปได้เลยเพราะว่าบิสกิตเนี่ยมันจะเป็นตัวจ่าย debuff อยู่แล้วนะครับเพิ่มจุดอ่อนแล้วก็เล่นได้ทุกทีมได้มาหนึ่งตัวเล่นเลยนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งครับก็คือคุณสุ่มตู้ถาวรไม่ออกบิสกิตแต่ไปสุ่มตู้ pick up ออกแทโอสองตัวเป็นต้นไปก็เลือกแทโอเล่นได้เลยเพราะว่าแทโอเนี่ยเราจะต้องหาอย่างน้อย ซี สอง หรือเรียกง่ายครับว่าจะต้องได้ซ้ำอย่างน้อย สาม ตัวละครนะครับเพราะว่าเราได้ สอง มาตัวแล้วใช่ไหมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆได้ ruby มาสุ่มต่อครับให้ได้อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น สาม ตัวละคร ซี สอง ที่เราต้องการเราก็สามารถเล่นได้เลยเพราะอย่าลืมว่าในส่วนของตู้ถาวรครับเราทำกิจกรรมต่างๆในตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับตั๋วกาชากลับมาและเมื่อสุ่มครบหนึ่งร้อย roll ครับตัวเกมเราสามารถเลือกปรารถนาได้ว่าเอ้ยเราอยากได้ตัวละครอะไรหรือเป็นการเพิ่ม rate การันตีที่เราจะสามารถได้ตัวละครที่เราต้องการได้มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะทุกคนที่จะเปิดในอนาคตนะครับผมนั่นคือหมากรุกเซนาที่จะเป็นโหมดที่เราสามารถเลือกตัวละครปรารถนาได้เลยนะครับใครที่ลังเลว่าเอ้ยช่วงต้นเนี่ยเราจะเลือกตัวละครอะไร สามารถใช้วิธีนี้ในการตัดสินใจได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราได้ตัวละครในช่วงเริ่มต้นที่เราต้องการแล้วนะครับลำดับต่อไปครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังลังเลว่าเอ้ยพี่ผมจะจัดทีมในรูปแบบไหนกันดี สำหรับการจัดทีมที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับก็จะเป็นการจัดทีมที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าสายสะสมทรัพยากรนะครับเพราะว่าในการใช้ตัวละครระดับ เอส อาร์ บางตัวเนี่ยก็ยังสามารถใช้ในการเล่นได้ในระยะยาวสำหรับตัวละครที่แจกฟรีในเกมครับก็จะมี สอง ตัวเนาะที่เป็นระดับ เอส อาร์ ก็คือ Rachel แล้วก็ S ซึ่งทั้งสองทีมครับหรือว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยเราสามารถวางไว้ในทีมหลักของเราได้เลยเนาะส่วน S นะครับเราจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ในส่วนของบิสกิตมาเติมแล้วก็ค่อยสลับเอา S ออกไปส่วน ดี พี เอส หลักของทีมเราจะใช้เป็นในส่วนของแทโอเพราะว่าหลายๆคนรีหาในช่วงแรกอยู่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่มีครับก็สามารถใช้ตัวละครอื่นที่เรามีแก้ขัดไปก่อนได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวละครที่อยากจะแนะนำให้ปั้นเป็นลำดับแรกๆเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ดี พี เอส หลักของทีมก็คือแทโอนะครับตัวนี้จะต้องปั้นเพราะว่าทุก skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ตีหมู่ด่านแรกๆที่เราควรโฟกัสครับนั่นก็คือการไต่ story ไปยังบท เจ็ด ให้ไวที่สุดใน Day วัน หรือว่า Day ที่สองนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการฟาร์ม ruby ในอนาคตหรือวันที่สามวันที่สี่ของทางตัวเกมนั่นเองก็แนะนำว่าตัว ดี พี เอส หลักเนี่ยควรปั้นเป็นตัวแรกๆตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว support นะครับผมก็จะแนะนำเป็นในส่วนของตัวละครน้องยูอินะฮะตัวละครน้องเนี่ยนอกจากเราจะสามารถนำมาเล่นกับทีมสายฟรีในการไต่ stage ได้แล้วก็ยังสามารถเอาไปเล่นกับดันบางดันได้อีกด้วยนอกจากตัวน้องแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวละคร อีวานในหนึ่งตัวละครเช่นเดียวกันครับก็แนะนำว่าควรปั้นสามตัวนี้เป็นหลักก่อนหลังจากที่เราปั้นตัวละครสามตัวนี้แล้วนะครับค่อยไปโฟกัสในส่วนของเอสปาด้านะครับถ้ากรณีที่คุณมีนะเอาไว้ลงดันวัวแต่ถ้าคุณไม่มีเอสปาด้านะครับคุณมียอนฮีก็สามารถปั้นยอนฮีส่วนตัวละครน้องบิสกิตครับไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปั้นนะครับน้องเราอัพแค่พอประมาณให้ตัวน้องยืนได้ก็พอเพราะตัวน้องเนี่ยไม่ใช่ตัวที่จะเอามาทำ damage อยู่แล้วน้องมาเพื่อจ่าย debuff หรือว่า buff ให้กับทีม buff ให้กับทุกทีมในการลงดันต่างๆอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปั้นให้สุดอะไรขนาดนั้นส่วนตัวต่อไปที่เราจะปั้นครับก็แล้วแต่กรณี ไอ ดี แล้วกันครับว่าคุณมีตัวละครอะไรก็ไปดูในส่วนของ tier list ตัวละครว่าเอ้ยตัวนั้นเนี่ยใช้ในบทบาทอะไรเป็นตัวอวยด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็สามารถปั้นตามความชื่นชอบได้เลยแต่ถ้าแนะนำในช่วงแรกก็จะเป็นแทโอ ยูอิแล้วก็อีวานั่นเองนะครับเมื่อเราได้ในส่วนของตัวละครที่จะต้องปั้นแล้วนะครับสำหรับการปั้นตัวละครเนี่ยมันสามารถปั้นได้หลากหลายวิธีอย่างมากเลยนะฮะก็คือกดที่พัฒนาก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัปเกรดวิวัฒนาการผสมข้ามขีดจำกัดอัพ skill แล้วก็อัปเกรดขั้นสูงสุดซึ่งพวกนี้ครับมันต้องใช้ทรัพยากรที่จะต้องมีเนี่ยเยอะมากๆแต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องมาดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนนะครับซึ่งกิจกรรมนี่แหละครับมันจะเป็นอะไรที่เหมาะกับสายฟรีแล้วก็สายขยันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกกิจกรรมคุณจะได้รับตั๋วกาชาและกิจกรรมมันก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มการพัฒนากลุ่มการพัฒนาที่นี้ครับก็คือการที่เราพัฒนาตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในส่วนของการอัปเดตอุปกรณ์เรียกสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าวิวัฒนาการอัศวินต่างๆครับคุณจะได้รับทรัพยากรจากตรงนี้ครับและทุกภารกิจคุณจะได้รับตั๋วนะครับเรียกอัศวินตู้ถาวรเนี่ยสิบใบนะครับบาง quest ก็จะมีห้าใบบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบใบไปเรื่อยๆจนถึง ภารกิจที่ สิบห้า ครับ ก็ลองคูณดูนะครับ อันนี้คือตั๋วกาชาที่คุณจะได้รับ และนอกจากตั๋วกาชาที่เพื่อนๆจะได้รับแล้วนะครับ ก็ยังได้ในส่วนของกล่องเลือกวัตถุดิบวิวัฒนาการระดับสูงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอันที่เราจะต้องใช้ในการทะลวงเป็น ห้า ดาว หก ดาวตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการอัพดาวตรงนี้มันจะแยกต่อการปลดดาวตัวละครนะ ถ้าในกรณีที่เป็นปลดดาวครับ ดาวของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นสีฟ้าๆในการปลดดาว ส่วนการอัพดาวครับมันจะเป็นสีส้มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือเพิ่มในส่วนของศักยภาพตัวละครนั่นเอง ส่วนอีกจุดหนึ่งครับผมนั่นก็คือกลุ่มเดินทางฟาร์ม ruby ครับ ก็จะเป็นการผจญภัยด่านซ้ำๆ ด่านเดิมๆ เอาตัวละครให้เต็ม สามสิบ ทุกตัว จะได้รับทรัพยากรได้กุญแจ ไอเนี้ยก็จะได้ในส่วนของการฟาร์มที่เยอะขึ้น แต่การที่เราจะฟาร์ม ruby เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปอธิบายด้วยนะว่า เอ้ยเนี่ยเราจะฟาร์มพวกเนี้ยเริ่มฟาร์มตอนไหนถึงจะดีที่สุดสำหรับสายฟรีนั่นเอง เมื่อเราได้ในส่วนของทรัพยากรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการปั้นตัวละครกันแล้วนะครับสำหรับการปั้นตัวละครครับ หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมนี่ก็คือการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดในที่นี้คืออะไรครับ นั่นคือการตีบวกตัวละครนั่นเอง ในส่วนของตัวละครครับ เขาจะมีตัว standard ของเขาอยู่แล้วนะครับหนึ่งตัว และสังเกตไหมครับ มันจะมีในส่วนของ เลขนะครับบวกหนึ่งนะครับหลังเลเวล ซึ่งในที่นี้ครับมันจะเป็นการอัปเกรดตัวละครครับ โดยที่เราจะอัปเกรดยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ คุณจะต้องกดไปที่ติ๊กดาวนะครับ แล้วก็เลือกระดับดาวที่ต่ำก่อน ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าเราจะต้องเลือกระดับดาวที่ต่ำเวลาเรากดลงทะเบียนอัตโนมัติครับ เพราะถ้าเป็นหนึ่งดาวเนี่ยมันจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นในส่วนของสองดาวเนี่ยมันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูว่า เอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดมันก็มีนะ แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย มันใช้ทองเยอะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสามดาวก็ได้เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวก ยิ่งถ้าตัวละครของเราเนี่ยดาวเยอะขึ้นนะครับ การเอาวัตถุดิบพวกนี้มาอัพเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ผมก็จะทำการอัพไปเลยนะครับ ดูว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็มีโอกาสติดนะ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ติดละ สี่ อ่า ตอนนี้เป็นบวกสี่แล้วใช่ไหมครับ รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ค่อยติดเลย เราก็เอาออกแล้วก็เป็นสามดาวมาเติมสักหน่อย ลงทะเบียนไป เพราะว่าถ้าเราใส่ที่เป็นสามดาวมันก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มขึ้น อีกหนึ่งเลเวล เราก็ตีบวกไปปุ๊บ พอตอนนี้ครับเราอัปเดตเป็นบวกห้าแล้วนะครับ การบวกห้าเราได้อะไรบ้างครับ นั่นคือ พลังโจมตีเวทนะครับ ป้องกันแล้วก็ เอส พี กลับมา และเมื่อเราบวกห้าแล้วนะครับ ตัวละครที่บวกเรียบร้อยแล้วยังสามารถเอาไปวิวัฒนาการต่อได้ การวิวัฒนาการเรียกง่ายครับว่าการเพิ่มดาวตัวละคร ที่หลายคนสงสัยว่า เอ้ยพี่ผมอยากเพิ่มดาวตัวละครให้เป็น ห้า ดาว หก ดาวเนี่ยทำยังไง ก็คือการที่เราเอาตัวละครเนี่ยไปอัปเกรดให้บวกห้า แล้วก็เอามาเป็นการวิวัฒนาการกันต่อในการอัพดาว ซึ่งการอัพดาวในที่นี้ครับ คุณจะต้องใช้ในส่วนของวัตถุดิบกันแล้วนะครับ วัตถุดิบเนี่ยเราสามารถฟาร์มในส่วนของดันธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุแสง แล้วก็ความมืด หรือ เลือกจากกล่องเลือกก็ได้ครับ นั่นก็เรียกว่ากล่องวัตถุดิบวิวัฒนาการที่เราสามารถได้รับจากการทำกิจกรรมที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถมาทำได้ แล้วก็ไปทำการฟาร์มดันต่างๆ โดยการลงแต่ละครั้ง ในแต่ละระดับเนี่ยที่เป็นครั้งแรกเนี่ย เพื่อนๆจะได้อย่างละประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ เอามาฟาร์มได้ แล้วก็มาทำการวิวัฒนาการตัวละครนะครับ จาก ห้า ดาวให้เป็น หก ดาว และเมื่อตัวละครตัวนั้นครับขึ้น หก ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ในนี้ตัวอย่างเป็นเอสปาด้าแล้วกันครับ นี่วิวัฒนาการไป นี่ก็เป็น ห้า ดาวเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมอยากอัพเป็น หก ดาวครับ ผมก็ต้องกลับไปในส่วนของการอัปเดตนะครับผม เมื่อกี้เราอัพเอสปาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตต่อไปให้เป็นบวก ห้า แล้วเราก็เอามาวิวัฒนาการให้เป็น หก ดาวนั่นเอง ส่วนการผสมครับ นั่นก็คือการที่เราเอาตัวละครซ้ำๆนะครับ ที่เราอัพแล้วนะครับ มาผสม โดยที่มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครเหล่านี้ด้วยนะครับ มีทั้งดาวแท้และก็ดาวเทียมเนาะ แล้วก็มีผลการการันตีในการผสม ซึ่งมันจะเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะ ในส่วนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะครับ ส่วนการข้ามขีดจำกัดนะครับผมนั่นคือการอัพดาวตัวละครซ้ำๆนะครับ หรือว่าการปลดดาวซ้ำ ในกรณีนี้ครับ ถ้าเป็นการอัพดาวมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม แต่ถ้าเราปลดดาวครับ ดาวตัวนี้มันจะทำการปลดล็อกความสามารถในขีดจำกัดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปลดไป ดาวตัวแรกครับ มันจะมีกรอบสีฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือการอัพดาว เราจะเรียกว่า ซี หนึ่ง แต่ถ้าเรามีตัวเดียวๆเนี่ย เราจะเรียกว่า ซี ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็น สอง ดาวเนี่ย มันจะเป็น ซี สอง เราต้องใช้อยู่ทั้งหมด สาม ตัวละคร แต่ถ้าเราต้องการปลด ซี สาม ครับ เราจะต้องมีตัวซ้ำอย่างน้อย สอง ตัวละครของตัวนั้นในการอัปเกรดนั่นเอง เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆครับ ก็สามารถดูได้นะ ปุ๊บ อันนี้ถ้าเป็นซ้ำ ปุ๊บ เห็นไหม มันจะต้องใช้วัตถุดิบที่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ และเมื่อเรายิ่งปลดครับ ความสามารถตัวนี้ก็จะทำการปลดล็อกไปทั้งหมดเลย ส่วนไทโอที่เราแนะนำครับ เพราะว่านี่เห็นไหม มันจะมีตรงนี้ครับ ที่เป็น passive นะครับผมใช้งาน เนี่ยต้องประมาณ สิบสอง ถึงจะแบบ โอ พี แล้วก็เก่ง อันนี้คือในกรณีที่เราข้ามขีดจำกัด หลังจากที่เพื่อนๆข้ามขีดจำกัดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของการอัปเกรด skill การอัปเกรด skill ในที่นี้ครับ เพื่อนๆจะต้องมีวัตถุดิบกันก่อนนะครับ โดยที่วัตถุดิบนะครับ มันก็จะมีวัตถุดิบอัปเกรดที่เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วก็วัตถุดิบอัปเกรด skill ส่องแสงที่เป็นของตัวละครระดับ เอส อาร์ การอัปเกรด skill ในที่นี้ครับ เราสามารถอัปเกรดได้ต่อเมื่อตัวละครตัวนั้นครับ เราวิวัฒนาการมาจนเป็น หก ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถึงจะสามารถอัปเกรดตรงส่วนนี้ได้นะครับผมนี่เห็นไหม เราก็จะสามารถอัปเกรด skill โดยที่เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะลงกับ skill อะไร ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีพื้นฐาน skill หนึ่ง skill สอง หรือว่า skill passive มันก็ต้องดูนะครับว่าเราจะลงกันไหน แล้วเวลาเราอัพครับ มันจะบอกว่า เอ้ย ถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์เพิ่มอะไรมาเท่าไหร่นะครับผมนี่หลังอัพ skill ลองดูว่า เอ้ย ในสองครั้ง สิบเจ็ด เหมือนเดิม มีทะลวง มีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะมีทะลวงเพิ่มขึ้นมาครับ จากตอนแรกมีแค่ติดพิษเฉยๆนะ ก็จะมีการทะลวงขึ้นมา แต่ละตัวก็จะใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องปั้นตัวละครให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะสามารถใช้ในส่วนของการอัปเกรด skill ได้ ส่วนการอัพขั้นสูงนะครับผมนี่ก็คือการหาตัวละคร หก ดาวตัวไหนก็ได้ครับ มาปลดช่องอุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเวลาเราใช้อุปกรณ์จะสงสัยว่า เอ้ยพี่ทำไมตัวละครผมเนี่ยถึงใส่อุปกรณ์ได้แค่ สอง ชิ้นกันเองนะครับ จริงๆมันสามารถใช้ได้ประมาณ สี่ ชิ้นไม่ใช่เหรอพี่ ซึ่งวิธีการปลดอย่างที่บอกไปครับ คือคุณจะต้องมาทำการ อัปเกรดขั้นสูงให้ได้ครับ โดยที่เราจะต้องหา หก ดาวมา หนึ่ง ตัวนะครับผมอ่ะสมมุตินะยกตัวอย่างนะครับผมอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันสามารถเลือกได้ว่าเราจะปลดช่องอะไรนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดก็จะเป็นการปลดช่องเห็นไหมเราติ๊กตรงนี้ก็จะเป็นการปลด แต่ในส่วนนี้ครับ คุณสามารถหาวัตถุดิบในการฟาร์มหลังจากนี้แล้วค่อยมาทำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าการอัปเกรด skill ขั้นสูงสุดครับ คุณจะต้องใช้ทองที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็วัตถุดิบที่เป็นตัวละครระดับดาวต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครดาวนั้นนะครับมาเป็น หก ดาวนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้เราจะทำหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ เมื่อเราพอเข้าใจในส่วนของลำดับการปั้นแล้วก็การอัพ skill ปลดดาวตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะมาพูดถึงการดันด่านของสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยกันหน่อยละกันครับว่าเอ้ยในส่วนของการผจญภัยเนี่ยเราควรโฟกัสดัน stage ไปถึงด่านที่เท่าไหร่ดีที่สุดนะครับซึ่งในช่วงแรกครับทุกคนก็สามารถฟาร์มด่านไปได้เรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมก็จะมีในส่วนของระบบบอทแบบนี้ซึ่งระบบบอทแบบนี้ครับหลักๆที่เราจะได้กลับมาคืออะไรบ้างครับหลักๆอันแรกคือ อี พี อัศวิน สอง คือทอง สาม คืออัศวิน หนึ่งถึงสาม ดาวอันเนี้ยสามารถสุ่มได้นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรเราจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการอัพนะฮะแล้วก็สี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์สามดาวจนถึงสี่ดาวนั่นเองซึ่งมันจะไม่ใช่ดาวแบบระดับ epic นะก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ทั่วไปที่เราสามารถใช้ได้ในช่วงแรกแต่เราจะไม่ได้ฟาร์มครับเราจะต้องดันมาถึงด่านที่เจ็ดก่อนเว้ยหรือว่าบทที่เจ็ดเพราะว่าอะไรครับมันจะมีของรางวัลชิ้นที่ห้าปรากฏมาครับนั่นก็คือ อัศวินระดับตำนานนั่นเองซึ่งอัศวินระดับตำนานครับมันก็เป็นการ drop นะฮะทุกคนก็อารมณ์ประมาณว่าเราฟาร์มแต่แล้วก็ drop ของมาแหละถ้าใครโชคดีแล้วก็ drop เราสามารถลุ้นได้นะว่าเราจะได้อัศวินตัวไหนนะครับถ้าเป็นดาวแท้นะครับบางทีโอ้โหโชคดีได้แทโอนะครับหรือว่าได้บิสกิตหรือว่าได้ตัวละครที่เราใช้จริงๆอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มค่ามากๆเลยนะก็แล้วแต่ดวงนะครับก็จะมีตัวละครเหล่านี้ซึ่งเวลาเราเข้าไปครับมันก็จะมีด่านให้เราประจนภัยไปเรื่อยๆเนาะแล้วว่าเราประจนภัยปุ๊บมันจะมีคำว่าทีมฟาร์ม ruby ในส่วนของทีมฟาร์ม ruby เนี่ยเราจะจัด formation แบบไหนดีสำหรับรูปแบบการฟาร์มครับเราก็จะใช้เป็นในส่วนของรูปแบบป้องกันนะครับเอาตัว damage หลักหนึ่งตัวไว้แนวหลังแล้วก็ตัวกิกี้ไว้แนวหน้านะครับแล้วก็อัปเกรดไปด้วยนะฮะจากนั้นก็เลือกไปและตัว damage ครับเราก็เอาไปในส่วนของตัวละครแทโอส่วนกิกี้ที่อยู่แนวหน้าครับเป็นตัวอะไรก็ได้เราก็จะทำการต่อสู้ซ้ำซึ่งการต่อสู้ซ้ำในที่นี้ครับมันจะต้องมีกุญแจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสามารถเติมกุญแจได้เรื่อยๆแล้วก็ตั้งตรงนี้ให้เป็นการเปลี่ยนอัศวินอัตโนมัติ นะฮะที่เป็นตัวแถว F นะครับหรือว่าแนวหน้านั่นเองก็ให้เปลี่ยนอัตโนมัติเลยเมื่อตัวละครอัศวินเหล่านั้นเนี่ยเต็มเลเวลสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการจัดลำดับ skill เราก็จะใช้ในส่วนของแทโอตัวเดียวนะครับตัวอื่นไม่ต้องยุ่งนะฮะแล้วก็มีการเร่งความเร็วคูณสองแล้วก็การขายอุปกรณ์อัตโนมัติในกรณีที่เออจะให้ขายอุปกรณ์ระดับไหนเราไม่อยากเก็บไว้เพื่อที่เราจะสามารถคัดอุปกรณ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นเราก็ทำการจัดให้เรียบร้อย อ่ะแล้วนี้ผมเอาสักประมาณ สอง รอบแล้วกันครับ แล้วก็กดต่อสู้ได้เลย อันนี้จะเป็นทีมฟาร์ม ruby ที่เราใช้ในการฟาร์ม มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ เห็นไหม สามารถย่อหน้าได้นะครับ เราไม่ต้องเป็นเปิดค้างเอาไว้ฟาร์มทรัพยากร แต่ในส่วนของการฟาร์มเนี่ยควรจบบทที่ เจ็ด หรือว่าไปได้ไกลกว่าบทที่ เจ็ด จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาตัว ดี พี เอส หลักเนี่ยทำการฟาร์ม แต่ตัวตัวฟาร์มเนี่ยมันจะต้องถึก อ่า มันจะต้องมี damage ที่แรงอยู่แล้วด้วยนะครับ ถึงจะเอามาฟาร์มได้ ก็ฟันไปปุ๊บ อ่า แล้วต้องดูว่า เอ้ย มันอยู่ได้ไหม แล้วเวลาเราฟาร์มเสร็จแล้วครับ มันจะส่งผลต่อ mission ซ้ำนะครับผมที่เป็นภารกิจอันนี้ ก็คือทุกครั้งที่อัศวินบรรลุเลเวลสามสิบ หนึ่งครั้งครับ เราจะได้รับ ruby มาทั้งหมด ยี่สิบ ruby และมันสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดว่า เอ้ย แทโอได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้ามีแทโอหลายๆตัวก็สามารถเอามาเป็นเลเวลสามสิบ ได้เรื่อยๆเลยนะ ไม่จำกัดระดับดาว สามารถปั้นได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาฟาร์มเนี่ยได้เรื่อยๆ เป็นจุดหนึ่งครับที่สายฟรีของเราเนี่ยสามารถฟาร์ม ruby ได้เรื่อยๆ แล้วก็ในระยะยาวนั่นเองสำหรับในช่วงแรกเราก็จะโฟกัสฟาร์มประมาณนี้นะครับผม ไว้ใน part ต่อไปในส่วนของ part ที่สองเนี่ยเราจะมาเจาะลึกในส่วนของการลง raid arena ดันพัฒนาหรือว่าหอคอยไม่สิ้นสุด ว่าหลังจากเนี้ยสายฟรีของเราเนี่ยควรทำอะไรกันต่อ แต่ถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ add เพื่อนนะครับก็สามารถกด add มาได้เลยนะครับ เป็นตัวละคร zakkanis เลเวลสิบสองนะครับเซิร์ฟเวอร์แปดยังไม่มีกิลด์นะฮะ มีกิลด์ไหนสนใจก็ บอกได้นะครับ ผมกำลังหากิลด์อยู่นะสำหรับนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ